สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึง วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพาเที่ยววัดพระสิงห์ที่แรกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งเอาเอากันต่อไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวอ่าเดี๋ยวเข้าไปใน วิหารเลยครับอ่าเดี๋ยวตามกันไปเลยครับ นะครับนี่ครับ วัดพระสิงห์นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้อุณหภูมิค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ ประมาณสามสิบ สามสิบสี่องศานะครับนะครับ สูงยาวเลยอืมนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ อ่าเดี๋ยว ตามขึ้นไปข้างบนเลยครับอ่า อันนี้คือด้านบนของวัดพระสิงห์นะครับ อ่าใครที่ อยากจะมาเที่ยวถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ วัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ไกลนะครับ นะครับ เข้ามาข้างในอ่า บรรยากาศก็ จะประมาณนี้นะครับอ่านะครับ วัดพระสิงห์นะครับ อ่า อ่าก็จะมี รูป หุ่นพระขี้หุ่นขี้ผึ้งนะครับ ของพระอาจารย์นะครับ แต่ละท่านนะครับ ก็ นะครับ พระอาจารย์แต่ละท่านนะครับ อ่าหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็ พระครูมานิต รัตนคุณนะครับนะครับ ต่อมาก็จะเป็น พระธรรมสิทธิ์ ทาจารย์นะครับ ที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็จะเป็น พระอาจารย์ครูบา ลี นะครับ อีกท่านนึงก็จะเป็น ครูบาศรีวิชัยนะครับนะครับ ซึ่ง สร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีพระแก้วมรกต องค์หนึ่งนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก็จะมี ซึ่งค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ดูรอบๆนะครับอ่า นะครับ อ่า นะครับ ก็จะมี หลายๆท่านนะครับ หลายๆองค์นะครับอยู่นะครับ นะครับ แต่ละองค์แต่ละท่านครับ อันนี้คือวัด พระสิงห์นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอ่า ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็น พระอาจารย์สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ อ่า ก็จะเป็น พระครูวิสารธรรมมขันธ์นะครับ อ่า แล้วก็หลวงพ่อเงินนะครับ อ่า อีกท่านหนึ่งก็จะเป็น พระครูวิมล คณากรนะครับ นะครับ ก็จะมี พระ ระดับ เกจิอาจารย์นะครับ ที่เป็น หุ่นขี้ผึ้งเหมือนมากเลยครับ แล้วก็จะมี พระแก้วมรกตนะครับ นะครับ องค์ใหญ่สวยเลย พระแก้วมรกตนะครับ ก็บรรยากาศ ช่วงนี้ก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ คุ้มครับถ้ามาแล้วนะครับ มากราบไหว้นะครับ ที่วัดพระสิงห์นะครับ ห่างไม่ไกล จากสถานีรถไฟนะครับ ไม่ไกลนะครับ ถ้าลงสถานีเชียงใหม่แล้วก็ เข้ามาได้เลยนะครับ นั่งรถประมาณ ห้านาทีนะครับ ก็ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น รอบข้างๆนะครับ อันนี้คือสถานที่แรกนะครับของ ที่เชียงใหม่นะครับ ที่ใกล้ที่สุดในในเมืองนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ เนี่ยครับ แต่ละองค์สวยมากเลยนะครับ นะครับ พระแก้วมรกตนะครับ อ่า สวยงามมากครับ สร้างได้สวย ไว้ สำหรับสักการะบูชานะครับ กราบไหว้นะครับ ช่วงเทศกาล อ่า สงกรานต์นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ก็ แวะมากราบไหว้ได้นะครับ อืม เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในช่วง วันสงกรานต์นะครับ ของคนไทยนะครับ เบิ่งเอาเอาก็วันนี้พามาไกลหน่อยนึงนะครับ มาถึงเชียงใหม่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว สถานที่ต่อไปนะครับ อีกที่หนึ่ง แล้วก็ จะไปดู อีกวัดหนึ่ง วัดอะไรนะแสบอยู่ใกล้
วัด
ๆ วัดอะไร
เจดีย์อะไรสักอย่าง
ฮะ
วัดเจดีย์อะไรสักอย่าง
เหรอ เดี๋ยว เราตามๆกันไป ถ้าช่วงเย็นๆ อากาศน่าจะดีนะครับ นะครับ อันนี้คือภายรอบนอก ของ โบสถ์นะครับนะครับ ก็จะมีเจดีย์นะครับ สีทองสวยอร่ามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพา ลงไปดู อ่า เดินไปดู นะครับ เดี๋ยวไปกันเลย อ่า ไปที่ เจดีย์ทองนะครับ ช่วงกลางวันวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ อาจจะไม่แน่นะครับ คนอาจจะเยอะ เดี๋ยววันนี้ ไหนๆก็ คนไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวพาดูเลย ตามมาเลยครับ เบิ่งเอาเอา เนี่ยครับ บริเวณ ก็ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวพาเดิน เที่ยวเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศด้านข้าง ถ้าเป็นช่วงเทศกาลงานน่าจะ คึกคืนนะครับ คนน่าจะเยอะ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการ ก่อสร้างนะครับกำลังทำ เพื่อจะรอ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนะครับ น่าจะมีงานงานใหญ่อยู่นะครับนะครับ สวยนะครับนะครับ เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวก็ ต่างนัก ต่างชาตินะครับ เยอะนะครับ นะครับ นะครับ ในส่วนหนึ่งก็กำลัง กำลังสร้าง บูรณะนะครับ ซ่อมแซมบูรณะ อ่า นะครับ เนี่ย แต่ตอนนี้อุณหภูมิ ค่อนข้างจะร้อนนะครับนะครับ ใครมาก็มาเขียนไว้นะครับ อืม น่าจะมีการเก็บนะครับ ผ้าผืนนี้ครับ หลังจากที่จบเทศกาล ไปแล้วนะครับนะครับ สีทองเหลืองอร่ามเลยครับ นะครับ นะครับ สวยนะครับ สวยสวย นะครับ นักต่างชาติก็ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีนะครับ ที่มาเที่ยวกัน แต่ตอนนี้ร้อนมาก เบิ่งเอาเอาพาเที่ยวไกลครับวันนี้ไปด้วยกันนะครับ นานแล้วนะครับไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวจะ พาไปทุกที่เลยครับ วันนี้ เป็นตอนๆไปนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็สวยเลย เป็นทองเลยนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อ่าวัดพระสิงห์แล้วก็ จะ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า วัดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาท่านไปดูอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่สวยเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ